เทศบาลเมืองดอกคำใต้ยินดีต้อนรับ เมืองแห่งปัญญา ชาวประชาเข้มแข็ง แหล่งประเพณีวัฒนธรรม เกษตรกรรมยั่งยืน เทศบาลเมืองดอกคำใต้ภายใต้การบริหารของนายเกรียงไกรสะเภาคำ นายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้
โดยมีรองนายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้ ได้แก่ นายอลงกต พรหมขัดแก้ว นายสรายุทธ พรหมเสน และนางดวงใจ คงคา มีเลขานุการนายกเทศมนตรี ได้แก่ นางวิไลพร วงศ์วรรณ นายโยธิน ฟองวาริน มีที่ปรึกษานายกเทศมนตรี คือนางวันดี ศรีทองอนันต์
โดยมีปลัดเทศบาลเมืองดอกคำใต้ คือนายณรงค์ชัยโอตะแปง และรองปลัดเทศบาลเมืองดอกคำใต้ คือนางกรอุมาคำล่าทราย ซึ่งเทศบาลเมืองดอกคำใต้ ประกอบด้วยส่วนราชการดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล นำโดยนางอรทัยสายทน หัวหน้าสำนักปลัด ประกอบด้วยฝ่ายอำนวยการ ได้แก่ งานการเจ้าหน้าที่ งานกิจการสภา งานเลขานุการผู้บริหาร งานอาคารสถานที่ ฝ่ายปกครองได้แก่ งาน
ทะเบียนราษฎร์
และบัตรประจำตัวประชาชน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานรักษาความสงบ งานเทศกิจ งานกู้ชีพกู้ภัย และงานนิติการ โดยมีนิติกรชำนาญการพิเศษ คือนายมนัสฉันทะ ซึ่งสำนักปลัดเทศบาล เป็นทีมงานที่เข้าถึงประชาชนด้วยใจตั้งมั่น บริการท้องถิ่นด้วยการสร้างสรรค์ผลงานอย่างเต็มรูปแบบ และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประชา ด้วยการบริการที่พร้อมสรรพ กองคลัง นำโดยนางกาญสินีเลิศรัตนภิรมย์ ผู้อำนวยการกองคลัง ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานคลัง ได้แก่ งานพัสดุและทรัพย์สิน งานการเงินและบัญชี งานระเบียบการคลัง งานสถิติการคลัง ฝ่ายพัฒนารายได้ได้แก่ งานพัฒนารายได้ งานผลประโยชน์และกิจการพาณิชย์ งานแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน โดยกองคลังเปรียบเสมือนฟันเฟืองสำคัญ ในการขับเคลื่อนเมืองดอกคำใต้ให้ก้าวไกล กับการจัดสรรงบประมาณท้องถิ่น การจัดเก็บภาษีและรายได้ด้วยหลักความเป็นธรรม เน้นความโปร่งใสและตรวจสอบได้ กองช่าง นำโดยนายสุวรรณทิพงษา ผู้อำนวยการกองช่าง ประกอบด้วยฝ่ายการโยธา ได้แก่ งานสำรวจ ออกแบบและเขียนแบบ งานผังเมืองตามพระราชบัญญัติการผังเมือง งานควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมาย งานปรับปรุงภูมิทัศน์ งานติดตั้งซ่อมบำรุงระบบไฟส่องสว่าง งานควบคุมการก่อสร้าง งานประมาณราคา จัดทำราคากลาง งานเกี่ยวกับการช่างสุขาภิบาล โดยกองช่างดำเนินงานเพื่อความสะดวกในการดำเนินชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นำโดยนางสรัญญาศรีวิราช ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย ฝ่ายบริการสาธารณสุข ได้แก่ งานส่งเสริมสุขภาพ งานป้องกันเฝ้าระวัง และควบคุมโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ งานกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น งานสัตวแพทย์ และงานฌาปนสถาน ฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข ได้แก่ งานวางแผนสาธารณสุข งานสุขาภิบาลอนามัยสิ่งแวดล้อม งานรักษาความสะอาด งานบริการสาธารณสุข งานบริการข้อมูล สถิติ ช่วยเหลือให้คำแนะนำทางวิชาการ โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้เปี่ยมด้วยพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งกายและใจ อีกทั้งสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการพัฒนาท้องถิ่นเพื่อดอกคำใต้ที่สะอาดปราศจากมลพิษ กองสวัสดิการสังคม นำโดยนางสาวประภาวินีคำพลงาม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ประกอบด้วย ฝ่ายพัฒนาชุมชนได้แก่ งานพัฒนาชุมชน งานสำรวจและจัดตั้งคณะกรรมการชุมชน งานส่งเสริมสนับสนุนเครือข่ายภาคประชาชน งานกิจการสตรี งานการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ งานบริการข้อมูล สถิติ ช่วยเหลือให้คำแนะนำทางวิชาการ ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ได้แก่ งานจัดทำแผนงานการพัฒนาสังคม งานส่งเสริมสนับสนุนการจัดสวัสดิการสังคม งานสังคมสงเคราะห์ การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยเอดส์ งานสำรวจและจัดเก็บข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคม กองสวัสดิการสังคม เป็นทีมงานนักบุญ แห่งการสนับสนุนเสริมสร้างสังคม พัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ เข้าถึงประชาชน และตอบรับความต้องการของพี่น้องดอกคำใต้ได้อย่างดีเยี่ยม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ นำโดยว่าที่ร้อยตรีเจริญนามวงศ์ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ประกอบด้วยฝ่ายบริการและเผยแพร่วิชาการได้แก่ งานวิเคราะห์นโยบายและแผน งานงบประมาณ งานเสนอแนะขอรับการจัดสรรเงินอุดหนุนของเทศบาล การตรวจติดตามและประเมินผลแผนงานโครงการ งานประชาสัมพันธ์ งานสถิติข้อมูล งานจัดทำและพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของเทศบาล พร้อมพัฒนาเมืองดอกคำใต้ให้ก้าวหน้า มุ่งมั่นดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จด้วยความรับผิดชอบ ภายใต้การวางแผนพัฒนาท้องถิ่น ดำเนินงานสานต่อนโยบายคณะผู้บริหาร ลงสู่ภาคปฏิบัติด้วยความโปร่งใส พร้อมสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิด นำพาดอกคำใต้ให้ก้าวสู่ความเป็นสากล กองการศึกษานำโดยนางสาวมาลัยพรวงศ์ชัยยา ผู้อำนวยการกองการศึกษา ประกอบด้วยฝ่ายบริหารการศึกษา ได้แก่ งานบริหารการศึกษา งานพัฒนาการศึกษา งานการศึกษาปฐมวัย งานพิพิธภัณฑ์ งานศึกษานิเทศ งานการศาสนา งานบำรุงศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น งานกีฬาและนันทนาการ งานกิจกรรมเด็ก เยาวชน และการศึกษานอกโรงเรียน เป็นทีมงานแห่งการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาของชาวดอกคำใต้ ส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการศึกษาให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ สร้างสรรค์งานนันทนาการ ตลอดจนส่งเสริมด้านประเพณี สืบสานวัฒนธรรมอันดี เพื่อให้คงอยู่เคียงคู่วิถีชุมชนชาวดอกคำใต้ต่อไป โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองดอกคำใต้ นำโดยนางสาวปริชาติสิริบรรศพผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองดอกคำใต้ ประกอบด้วย งานโรงเรียนและงานบริหารวิชาการด้านการศึกษา มีพันธกิจดังต่อไปนี้ 1. ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดการศึกษาให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการศึกษา 2. สรรหาและพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้สู่มืออาชีพ 3. จัดหาและพัฒนาปัจจัย ทรัพยากรที่มีคุณภาพ ให้เพียงพอและได้มาตรฐาน 4. ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 5. ส่งเสริมให้ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดจำนวน 5 ศูนย์ ได้แก่ 1. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าหมากเหนือ 2. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหัวฝาย 3. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านใหม่พัฒนา 4. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสีชุม 5. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสว่างอารมณ์ หน่วยตรวจสอบภายใน มีนักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ คือนางสาวกนิกาสิงห์พิสาร ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. ผู้ตรวจสอบภายในมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบ และประเมินความเพียงพอของมาตรการควบคุมภายใน มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง ต่อการบริหารความเสี่ยงเกี่ยวกับการทุจริต 2. ตรวจสอบด้านงบประมาณ การเงินบัญชีและพัสดุ 3. ตรวจสอบด้านการปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับ 4. ตรวจสอบการดำเนินงาน สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองดอกคำใต้ นำโดยนางสาววิภาดาสุรมณี ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองดอกคำใต้ พัฒนาด้านเงินทุนหมุนเวียน ให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน โดยคิดอัตราดอกเบี้ยที่ได้จากการรับจำนำ นำท้องถิ่นให้มีความเจริญในด้านต่างๆ เพื่อสงเคราะห์และช่วยเหลือประชาชน ผู้มีรายได้น้อย โดยนำสิ่งของมาจำนำและเสียอัตราดอกเบี้ยในอัตราต่ำ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของพี่น้องประชาชนชาวดอกคำใต้